อันนี้อันนี้เขาแบ่งกัน
อ่ะ
หล่อเท่หล่อ cool หล่อ smart
นิสัยรวยนะ
ไหนขอดูรวยหน่อย หลอดใหญ่ไหม
ต้องไปดูนะต้องไปดู
ครับผม
ไหนดูเค้กสิอ่าได้เลยค่ะสี่คนนี้ใครใหญ่สุด
หลับตาชี้ไหมล่ะ
เฮ้ย อ่ะหนึ่งสองสาม
On a cold November night, when I met my Mrs. Right, made my feelings come to life again. When I thought.
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะที่พบกับอ้ามค่ะที่กระเทยรีวิวนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage และก็ YouTube Channel ก่อนได้เลย เมื่อคืนนี้ต้องบอกก่อนไปเที่ยว แล้วเจอผู้ชายอยากรู้จักกันมากขึ้น เพราะเมื่อคืนเนี่ยเจอกันในผับคือคุยกันแบบนิดเดียว แต่วันนี้นะคะมาเลยเด็กผู้ชายคนนี้ดี น่ารักเฮ้ยอยากกิน นี่เลย เท่าไหร่คะ
ฟรีครับฟรีฟรีฟรี
อ่ะดูได้ดูได้ใกล้ๆชื่ออะไรคะ
ชื่อแซคครับ
ชื่อแซก อยากมีแซกด้วยเลยอ่ะ
ครับผม
อายุเท่าไหร่คะปีนี้
อ่ายี่สิบเอ็ดครับ
21ก็คือทำงานกลางคืนด้วยทางกลางวันด้วย
อ่าใช่ครับ
แบ่งเวลายังไงอ่ะ
ก็มันก็วุ่นวายแต่มันก็ต้องแบ่งแบ่งให้ได้ครับ
วันไหนบ้าง
อ่าอังคารกับพฤหัสสองวันครับ
อังคารพฤหัสอยู่ที่ A2M
ใช่ครับ
แล้วก็กลางวันก็คืออยู่ที่ร้านที่เรากำลังจะมาอยู่ตอนนี้ชื่อร้านว่า
Coco fuku ครับ
หรอเป็นร้านอะไรอ่ะ
ใช่ครับ เป็นร้าน cafe ที่แบบมีมีอาหารแล้วก็มีเค้กแล้วก็มีมุมถ่ายรูปด้วยครับ
หรอเห็นบอกว่าร้านเนี้ย
ใช่ครับ
ไม่ได้มีแค่เราคนเดียว
ใช่ครับ
มีผู้ชายคนอื่นด้วย
ดีๆทุกทุกทุกคนเลยครับ
อุ้ยอะไรจะมั่นขนาดนั้น
ต้องรอไปดูครับ บอกไม่ได้
ป้าป้าป้าเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าร้านเป็นยังไงบ้างมาเลยค่ะ
ครับ
มีอะไรแนะนำบ้างแซกพาที่ไปเลยค่ะ
อ่า อย่างแรกเป็นเด็กเสิร์ฟครับ
จริงเหรอ
ใช่
เด็กเสิร์ฟยังไง
อย่างแรกเด็กเสิร์ฟเลย
นี่นี่แก
ให้ดูคนแรก
นี่ คือแบบดีมากเลยอ่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อโก้ครับผม
ชื่อโก้โก้อายุเท่าไหร่
อายุยี่สิบครับ
เอออยากดูดเลยอ่ะ ไม่อยากดูดเครื่องดื่มโก้ร้านเรามีอะไรแนะนำบ้าง
มีเป็นเครื่องดื่มครับผม
อ่าฮะ มีอะไรเด็ดบอกมาสิ
เอ่อ ก็จะเป็นโกโก้ครับ
ฮะ
โกโก้
นี่เอากล้องมาใกล้ไม่เข้าใจว่าเขินอะไร หน้าแดงตลอดเวลา ไม่เขินคนสวยอย่างพี่อะสิ เบื่อมากโอ้อะไรอีตากล้อง นอกจากโกโก้ที่บอกแล้วมีอะไรเด็ดอีก
ก็มีผมเนี่ยแหละครับ
เฮ้ย เดี๋ยวนี้ต้องชิมหลอดใหญ่ไหม
ต้องไปดูนะต้องไปดู
เวลาไปกินขนมไข่มุกร้านไหน ชอบให้เด็กเสิร์ฟเอาหลอดฟาดหน้า จริงๆ โบ๊ะบะโบ๊ะบะเลย วันนี้นอกจากสองคนแล้ว พี่อยากเข้าไปดูในครัวได้ไหม
ได้ครับ
ไหนเปิดครัวสิ
ด้านในด้านในด้านในครับ ด้านในด้านใน
เอาครัวอยู่ข้างใน เอาไปดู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 
อันนี้จะเป็นห้องครัวของร้านเรานะครับ
ไหนดูซิ
นี่ฝั่งนี้จะเป็นเค้กครับ
นี่มันร้านคาเฟ่แบบว่าเบเกอรี่หรือว่าอะไรเนี่ยคือมันน่ากินไปหมดเลยอ่ะ เออหวัดดีค่ะ อันนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อแชมป์ครับ
ชื่อแชมป์แชมป์อายุเท่าไหร่
ยี่สิบสามครับ
หุยได้เลยอ่ะยี่สามอ่ะห้าสี่หรือห้าหกน้ำหนักตัวห้าสี่หรือห้าหกให้เลือก
ห้าหกแล้วกันครับ
เอ้ย เสียงน้องน้อยมีสาวมาจีบบ้างปะ
ไม่มีครับ
ตอแหลค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าพี่ชอบหนูเนี้ย สามารถดิวนอกเวลาได้ไหมมีอะไรให้บริการบ้าง
ต้องมาใช้บริการที่ร้านครับ
เออพูดถึงเค้กแซก
ครับผม
ไหนดูเค้กสิเค้กที่แบบว่าเลิศเลิศอะมันเป็นยังไงอ้าแตกอะแล้วก็อีดอน
เอาไม่ใช่นี้เหรอครับอ๋อโอเคโอเคโอ่เค
ไม่ใช
เดี๋ยวจะให้คนนี้แนะนำเค้กนะครับ เพราะว่าเขาเป็น expert ของเค้กของร้านเราครับ
อืม ได้เลยอ่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่ออันครับ
ชื่ออะไรนะ
อัน
อัน
ครับผม
ขอดูอันหนึ่ง <laughs> อะไรติดคอลูก อ๋ออ๋อไฝไฝตากล้องช่วยดูดออกให้หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะฝั่งนี้ดีกว่า
เดี๋ยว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 เอ้ย มีพระจันทร์ด้วยอ่ะ อ่านทำงานที่นี่มานานยัง
เอ่อนานแล้วครับ
ประมาณเท่าไหร่
ประมาณสองเดือนสามเดือนครับ
สองเดือนสามเดือนทำไมถึงเลือกมาทำงานที่นี่
บรรยากาศร้านด้วยครับ ชอบถ่ายรูปได้สวย
อืมอืมอืม
แล้วก็น้ำอร่อย
น้ำอะไรอร่อย
กาแฟครับ
อ๋อ
โกโก้
นี่ถามจริงเนี่ยตอนนี้เราอยู่กันสามคนแล้วถามตรงๆเลยว่าในชีวิตเนี้ย
ครับผม
เคยมีกระเทยมาจีบปะ
พี่คนแรกเลย
มีบ้าง
เอ้ยตอแหลเอาจริงอันนี้ก่อน อันนี้ก่อน มีใครมาจีบปะ
อ่ามีครับ
รอกินยัง
ไปถึงกินเค้ก
เอ้ย เอาก็คือชวนมากินเค้กกัน
ใช่กินเค้กกันร้านที่โค Coco fuku ครับ
อ๋อขายของเก่งมากอ่ะแล้วทางนี้ล่ะ ใครมีกระเทยมาจีบปะ
ก็มีบ้างครับ
เราเขามาจีบยังไง เสนอเงิน หรือเสนอตัว
เสนอตัวครับ
เอ้ยน่ารักอ่ะเราได้ลองกินบ้างยังกินกระเทยอ่ะ
ยังครับ
ต้องลองนะ เด็กเด็กกินได้อย่างนั้นไม่ติดฟัน โกนแล้ว โกนแล้ว อีกระเทยน้องอานไหนมีเค้กน่ากิน present หน่อยค่ะ เนี่ยหรอเค้กที่บอกว่ามาแล้วต้องกิน
ใช่ครับ
มันคืออะไรนะ
ชีสเค้กครับ
ชีสเค้กไหนชิมซิ อันเนี้ยตักไว้กินเอง อันนี้กูกินอาชิมชิมหืมหวานมาก
หมายถึงเค้กเหรอ
คือรีวิวเค้กก่อนไง เดี๋ยวรีวิวอันเดี๋ยวค่อยรีวิวอีกทีหนึ่ง แต่เค้กดีมาก อร่อยแล้วแบบ มันชุ่มๆแบบแตกในปากเลยอะ
หมายถึงเค้กใช่ไหมครับ
อีกระเทยเขาเรียกว่าไงอะรสชาติมันดีหอมกลมกล่อม ต้องมากินนะแกคือแบบเค้กแบบหลายอันมากคือแบบมีให้เลือกเยอะอะ
เดี๋ยวเราขอขอท่าเค้กหน่อยอีกรอบค่ะ
เออ เค้กหลายอันนะ ก็เค้กหลายอันมันมีในในตู้
อ๋อ
ทั้งสองคนเลยนะ น้ำหนักห้าสิบสี่กับน้ำหนักห้าสิบหก
เอ่อห้าสี่จุดห้าได้ไหมพี่
ห้าสิบสี่แต่ว่ายาว ตัวยาว
Now I wake up every morning next to her.
I gotta pinch myself to prove that she's my girl. My girl.
ก็เดี๋ยวจะมีเด็กเสิร์ฟที่น่าทานไม่แพ้กันอีกคนหนึ่งแต่ว่าอยู่ด้านใน
จริงเหรอ
ด้านในจะเป็นด้านที่มีแอร์แต่ว่าด้านนอกก็จะแบบเป็นด้านถ่ายรูป
คือร้านมันมีแบบสองโซน
ใช่ครับ
มีโซนแบบว่า outdoor แล้วก็เน้นที่ร่ม
ใช่ครับ
เราชอบเป็น outdoor หรือว่าในที่ร่ม
บางทีก็ outdoor บ้างที่ลมบ้างนั่งกินกาแฟ outdoor บ้างอะไรที่ลมบ้าง
เอ อมันต้องรับลมดิ
ดังรับลมรับลมครับ
ชีวิตเนี้ยมันจะแบบว่ามาแบบเอออยู่ที่เย็นอย่างเดียวไม่ได้
ใช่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 
ใช่ไหมจริงๆ เค้กน่ากินมากเลยอ่ะอืมบอกเลยว่ามาร้านเนี้ยเหมือนอยู่สวรรค์นะ
นี่ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งนะฮะที่เด็กเสิร์ฟของร้านเรา
ค่ะ
ดีครับ
เข้ามาดูใกล้ๆเข้ามาดูใกล้ๆนี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อก้าวครับ
ชื่อก้าวอุ้ยชื่อดี ชื่อเป็นมงคล น้องก้าวอายุเท่าไหร่ปีนี้
ยี่สิบครับ
เราก้าวจริงปะ
หมายถึงก้าวอะไรก้าวไปด้วยกันหรือเปล่า
เอาอยากรู้
มันต้องแล้วจังหวะเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เล่นเด้อก้าวนี่ทำงานร้านนี้มานานยังคะ
อ๋อตั้งแต่ร้านเปิดเลยครับ
จริงปะถ้าสมมติว่าพี่มาครั้งแรกแล้วพี่บอกว่าก้าวคะแนะนำหน่อย ว่าร้านนี้มีอะไรเด็ดหนูจะแนะนำอะไร
ก็ต้องมาลองนั่งชมบรรยากาศแล้วก็กินน้ำกับเค้กที่อร่อย
ไหนดูน้ำดิ
น้ำอยู่นู่น
อ๋อ จุดเด่นอย่างหนึ่งที่คนต้องมาร้านเรา พูดตรงๆได้เลยไม่ต้องแอป
บรรยากาศเลยครับ เพราะว่ามีทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างใน
ตอแหล บอกมาสิว่าเด็กเสิร์ฟผู้ชายเยอะ เอาจริงเต็มที่อ่ะเด็กเสิร์ฟมีกี่คน พี่เห็นในรูปที่โชว์อยู่ในแฟนเพจอ่ะ
อ๋อ
ประมาณสิบกว่าคนได้ไหม
ใช่ครับเขาผัดกันมาเป็นอาทิตย์
อืมอยากผัดกันจังเลยอ่ะ
ก็ต้องมาบ่อยๆ
ใช่ไหม
ใช่
แล้วถ้ามาบ่อยๆพี่จะได้อะไรล่ะ
ได้เด็กเสือมั้ง
เฮ้ย นี่นะคะ เดี๋ยวตอนนี้มานั่งคุยกันกับผู้ชาย แล้วเดี๋ยวสั่งอาหารกินด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวขอนึกชื่อก่อนว่าใครชื่ออะไรบ้างแซค
แซคครับ
อันก้าว
ฮะ
อัน
ไม่ใช
ไม่ใช่
อะไรวะ
่
พี่โก้
ร้านรัดเออ
ก็เออ อุ้ยลืมอ่ะปกติแล้วรายการเรามีกฎนะว่าถ้าสมมติว่าเราลืมชื่อแขกรับเชิญ ต้องเสียตัว
อืม
จริงๆ อ่ะ เดี๋ยวสั่งอาหารกินดีกว่า มีอะไรแนะนำบ้างโลก
เอ่อ
แล้วจะถือทำไม
ร้านเราจะเป็นร้านที่มีเมนูเป็นอาหารญี่ปุ่นซะส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นประมาณว่าเป็นพวกสลัดแซลมอนทาโกยากิ
ค่ะ
แล้วก็มีพวกข้าวหน้าหมูทอด ข้าวแซลมอนย่างซีอิ๊ว
แนะนำเลย คิดว่าถ้าพี่มาครั้งแรก พี่กินพวกเนี้ย แล้วพี่จะแบบประทับใจมาก
อืม
ทุกอย่างอย่างละหนึ่ง
หิวข้าวใช่ไหมฮะ
เมนูที่แนะนำที่อร่อยๆก็จะเป็นสปาเกตตี้ซอสไข่กุ้งนะครับ
อันหนึ่ง
แล้วก็ข้าวปลาซาบะย่างซีอิ๊ว
อันสอง
แล้วก็
นี่หิวเองปะเนี่ย หนูหิวข้าวใช่ไหมแล้วอีก
แล้วก็เก้า แล้วก็
เฮ้ย ได้อยู่นะ ได้อยู่นะจงเก่ง
แล้วก็ข้าวหมูทอดทงคัตสึครับ
อ๋อ อ่ะโอเคสามอย่างนี้
โอเค
ถามจริงๆ ถ้าสมมติว่าสี่คนเนี้ย ให้โหวตกันเอง คิดว่าใครเจ้าชู้สุด
หลับตาชี้ไว้แล้วครับ
เอ้ย อ่ะหนึ่งสองสามเท่าไหร่วะ เอ้ย พี่บอกว่าพี่เชื่อนะ เพราะอะไรรู้ป่ะตอนที่มานั่งเรียงกันสี่คนห้าคนตอนแรกอะแกเป็นคนเดียวที่แบบมองแล้วก็ทำหน้าต่างเงี้ย แบบแบบเหมือนคนยิ้มกุ้งกิ่มเหมือนคนมีอะไรแล้วถามว่า มีอะไรป่ะคือแบบยิ้มอยู่ได้เป็นอะไรอ่ะ เออ
ยิ้มเยอะๆไง
อ๋อชอบยิ้ม
ใช่
อ๋อ
วันหนึ่งยิ้มได้กี่รอบ
ยิ้มยิ้มได้ทั้งวันเลย
นี่แล้วถ้าสมมติว่าคิดว่าใครหล่อสุด
เอ้ย
เขาเป็นเดือนคณะ
เกิน
จริงเหรอ
ไม่ใช่เป็นเป็นเพราะว่าฟุกครับ
เอางี้อ่ะอีกคำถามหนึ่งหลับตาชี้เลยนะ เร็วๆเลยนะ
อ่ะได้ได้ได้
สี่คนนี้หลับตาใครใหญ่สุด
เอายังไง
เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรนี่เลย
มีคนไม่หลับตา
เอ้ย ได้เหรอ เวลาทำงานถามจริงว่าเราแบ่งเวลากันยังไง เอาขอสาระหน่อย เพราะว่าเราทำงานสองที่เราก็เรียนด้วย มันแบ่งเวลากันยังไงแบบมีแบบเกรดตกอะไรอย่างงี้บ้างไหม
อืมไม่มีปัญหาเรื่องเกรดครับเพราะว่าใช่ใช่เพราะว่ามีทำงานตอนที่ที่ร้านเนี่ยครับจะเป็นช่วงเช้าหรือว่าช่วงแบบกลางวันใช่ไหมฮะ
ไม่มีเลย อ่าฮะ
ผมก็จะเลือกเวลาที่มันไม่มีเรียนตอนเช้า
อืมแล้วนี่ล่ะเอาคนใหญ่สุดนะ
มีแต่เช้าก็จะไม่ทำงานครับ
อ๋อ ก็คือแบ่งเวลาแบบนี้เลยอ่ะชัดเจนไปเลย
ใช่ใช่
อ่ะคนที่บอกว่าตัวเองใหญ่อันดับสองอันดับสอง
ก็แต่ว่าถ้าผมจะเลือกทำงานเฉพาะวันหยุดครับแต่พรุ่งนี้เป็นวันหยุดผมก็จะทำงาน
อืม ปกติเต็มที่มันมีกี่คน
ของร้านนี้ใช่ไหมครับ
เออร้านนี้อ่ะ
จะผัดกันไม่เกินประมาณสี่ถึงห้าคนนะครับใช่ผัดกันมาเรื่อยๆผัดกัน
ต่อวัน
อ่าต่ออาทิตย์ครับก็คือเหมือนกับทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือว่าวันที่มันจะแบบเอ่อเป็นวันหยุดยาวอย่างเงี้ยครับก็คืออาจจะแบบให้มาลงวันปกติก็จะแบบเป็นพี่ๆอีกกลุ่มหนึ่งมา
อืม ก็คือเด็กแต่ละคนเนี่ยทำงานที่ H2M ด้วย
ใช่ครับ
เราเคยสังเกตไหมว่า คนกลุ่มไหนที่มาใช้บริการร้านเรา
ร้านนี้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงกับเหมือนกับแฟนมันมาเที่ยวกับแฟนอะไรเงี้ยถ่ายรูปใช่ครับ
ถ่ายรูป สวย
ใช่แล้วก็ลงมาก็จะเป็นแบบมีเพศที่สามบ้างอะไรบ้าง
ๆอืม
อืมใช่
มาจีบไหมลูกค้ามาจีบไหมพี่ว่าอย่างเงี้ยต้องมีเนี่ยสองคนเนี้ยสามคนเนี้ยเลยอ่ะเพราะว่าหน้าตามันแบบ มันยิ้มกระลิ้มกระเหลี่ย มันเหมือนมีอะไรเหมือนมีของดีเหมือนมีของดีอ่ะ
มีครับก็มีเข้ามา
ยังไงยังไง
ก็แบบเข้ามาถามว่ามีแฟนหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
อืมนึกว่าถามว่าเท่าไหร่
มีคนเดียวที่ถามนะครับ
ใช่ ให้บอกสเปคของสาวๆที่ตัวเองชอบ อ่ะ คนแรกเลยน้องก้าว
ก็ผมก็ชอบคนที่มีดั้งแล้วก็
มูลี่เหรอยูมูลี่เห
ไม่ ไม่
บูลลี่เห
รอ
คือผมคิดว่าคนมีดั้งผู้หญิงมีดั้งอ่ะมันน่ารัก
รอ
อืม
แล้วอยู่ด้วยแล้วแบบสบายใจ
อายุมากกว่าหรือน้อยกว่า
ชอบมากกว่ากับเท่ากันก็ดีเขาจะได้แบบเพื่อนกันเข้าใจกันอะไรอย่างนี้
อืม แต่ถ้ามากกว่าก็ดีนะ ก็เลี้ยงเราได้
อืม
เออกินนม อ่ะ อันนี้ล่ะชอบไหนคะ
ชอบตัวเล็กน่ารักครับ
เอ้ยแล้วอะไรอีกตัวเล็กน่ารักแล้วไงอีก
ก็ผมผมสั้น
ไอ้
สูงหน่อย
มันดูสายตาที่มองกูนะ แล้วไงอีก
ยิ้มมีเสน่ห์
เฮ้ยอ๋อนะไม่ได้หมายถึงกูแน่เลย ตอแหล อ่ะทางนี้ล่ะ
ชอบคนตัวสูงครับ
สูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
เออแบบแบบแบบพี่นะครับ
โอ้ยอยู่เป็น ตอแหล
ก็ดัดฟัน
มีพาไปหาหมอหน่อยจัดฟันมะ
ไม่ได้จัด
จัดนะไม่จัด เราชอบจัดนะ
จัดบ้านเหรอครับ
เวลาจัดฟันอะแล้วเวลาที่เราแบบกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย มันติดฟันปะ
ไม่ตี
ไม่ติดก็คือคล่องเลย
ใช่ครับ
อืม
ชำนาญ
เฮ้ย
เออ
ข้อดีแต่ละคนมีอะไรบ้างคะ
อืม ผมพูดเก่งครับ
อะไรนะ
ผมเหรอ
เอ้ยเฮ้ยชอบผู้ชายแบบนี้คือแบบเออ ก็กูก็มั่นเนี่ยก็กูรู้ตัวเองว่ากูหล่อเออ
อันนี้อันนี้เขาแบ่งกัน
อ่ะ
หล่อเท่หล่อ cool หล่อ smart
เฮ้ยหล่อเท่ อ่ะ ข้อดีของเรามีอะไรบ้างคะสำหรับคนหล่อเท่
อ่ามีเป็นคนอัธยาศัยดียิ้มเก่งแล้วก็แบบนิสัยอ่าตลกครับ
อืม เชื่อเชื่อ เพราะว่าตั้งแต่มาเนี่ยเขาเป็นคนที่ talkative มาก คือพูดเก่ง น่ารักมันดูมีเสน่ห์อะอ่ะแล้วอันนี้ล่ะ ข้อดีของเรามีอะไรบ้าง
ไม่มีนะ
คือหล่ออย่างเดียว
ครับนิสัยรวยครับ
เฮ้ยไหนขอดูรวยหน่อย
เฮ้ย
อ่ะอันนี้ล่ะ หล่อ smart
ก็ก็อาจจะเป็นแบบยิ้มอะไรอย่างนี้
เออ
อืมเออจริงๆเป็นคนแบบยิ้มอ่อยๆอ่ะ ยิ้มอ่อยๆจริงๆแต่ดูเจ้าชู้นะเราอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
ตอนแรกจะดูคอเขินเลยด้วย
เกาอะไรเกา
ผมเป็นคนชิวๆครับ ประมาณว่าอยู่ด้วยแล้วสบายใจอะไรอย่างงี้
อืม คิดว่าใครในสี่คนเนี้ย เคยกินกระเทยมาก่อน ชี้ นี่นะ ใช่ไหมอันนี้คนลืมตา
ไอ้
เนี่ย ทุกคนคิดว่าเป็นแกฉันยังคิดเลย
ทำไมกู
แกแกดูเป็นผู้ชายแบบ ผู้ชายขี้อ่อยและเป็นผู้ชายแรก จริง
มีแต่ไม่ได้ทำอะไร
ๆ ยังไงวะ
ก็มีบ้างแต่ไม่ได้เอา
อุ้ยใครจะบอกว่าเอาสี่คนนี้เคยชอบผู้หญิงคนเดียวกันนะ
มีผัดกัน
มีเฮ้ย
ยังไงวะ
มึงก็ตรงเหลือเกิน
ทุกอย่างเป็นผู้หญิงคนนั้นอะแกโดนผัดกันชอบอะโอ้
นิสัยเหมือนคนนี้เลย
มึงก็กินเงียบไม่บอกใครเลยนะ
เอ้ยงานแสก็มา
ว้าว
ตอนคนอื่นมาบอกเพื่อนก็จะงงกันหมดแบบฮะไอคนนี้เอาอีกแล้วเหรอ
อ่าอ่าเล่าเล่ามา
มันจะดูนิ่งๆเงียบๆพี่แบบเหมือนไม่ค่อยมีพิษมีภัย แต่แบบพอพอเริ่มรู้ข่าวเริ่มหลุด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 ทุกคนจะงงเอ้าไอ้นี่กินอีกแล้ว
เขาบอกว่า
เอาเอาแฉคนนี้พี่
เขาบอกว่าแบบอ่าอ่าเล่ามา คนนี้เป็นไง คนนี้เป็นไง
เมื่อก่อนมันจะเลี้ยงแมวไว้ตัวหนึงพี่ บอกว่าแมวตัวนี้เชื่องผู้หญิงมาก
หรอ
พอผัดไม่เคยซ้ำวันเลยแบบคนนี้คืนนึงคนนึงคืนนึงคนนึงเพื่อนกันมาเล่นกับแมว
เพื่อนกันมา
แมวแบบไม่ไม่เคยกลัวคนเลยพี่แบบพุ่งเข้าหาคนตลอด
มันเชื่องไง
Friendly friendly
ยิ่งเห็นผู้หญิงนะกระโดดใส่เลยพี่
เหมือนอ๋อที่เขามีที่มาว่าอะไรนะ มาห้องเราไหมเรามีแมว
อืมชวนดูแมวชวนดูแมว
แมวเราใหญ่ไหม
ต้องไปดูเอง
เอ้ย ไปค่ะ ขนฟูแมวเราขนฟูไหม
ไม่รู้มา
ว่าไง
เอาจริงนะถ้าสมมติว่าอันดับที่ฉันชอบวันนี้นะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องหน้าตาหรืออะไรนะฉันให้อันดับหนึ่งอะชอบอันนี้หนึ่งชอบที่รอยยิ้มกับดวงตาเป็นคนที่รอยยิ้มสวยตาสวย
ขอบคุณเนาะ
ยิ้มแล้วตาหยี
ตาหยีหุ่นน่ากินอ่ะ ก็ต้องอันนี้
ใช่
อืม
อันเนี้ยหุ่นอันเนี้ยได้เลยหุ่นน่ากิน
สไตล์มึงเลยหุ่นเนี้ย
จริง จริงๆนะคะคุณผู้ชมถ้าสมมติว่า ไม่รู้จะไปที่ไหนมาร้านนี้ อยากจะให้แบบว่ามากันแบบทั้งแก๊งชะนีหรือว่าแก๊งกระเทยแก๊งเก้งกวางคือมาเลยร้านเนี้ยคือแบบโอ้โห โบอะกลับไปอะ
ฮะ
หมายถึงว่าของกินเยอะแล้วกินกันจนปากโบ
อ๋อ
ผมขอแนะนำจานนี้ก่อนเลยครับ
อะไร
หมูทอดทงคัตสึ
อืมทำไมต้องมือสั่นด้วยอ่ะ ถ้าไม่อร่อยนะ ต้องเป็นผัวพี่ ไม่อร่อยอ่ะ
ยัง
อืม อันนี้คืออร่อยจริงๆไม่จกตา มีความแบบเข้มข้นอ่ะ หมูหมักดีมากเลยอ่ะ มานะคะร้านนี้อันนี้ก็ต้องลองกินนะ คือดีมากรสเลย อืม นอกจากกินผู้ชายแล้วก็ต้องกินอันนี้ด้วย อ่ะ จานต่อไป
อันนี้แล้วกันนะครับ
อันไหนก่อน อันนี้เหรออันนี้คืออะไรปลากระป๋อง
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นซาบะครับ อันนี้อยากใน recommend ของร้านเราเลย อยากให้ลองชิมตรงที่เป็นน้ำซอสครับ มันจะมีความเข้มข้นเหมือนแบบเทริยากิเบา
น่ากินอ่ะนี่นะคะฉันชอบรสชาตินี้เลย คืออย่างที่บอกน้ำซอสดี
ๆใช่ครับ
แล้วมีน้ำอย่างอื่นราดอีกไหมเอ้ย
เปลี่ยนท่านั่งกันเมื่อยอะ
อ๋อ เมื่อยเมื่อยเมื่อยอ่ะเดี๋ยวชิมเยอะๆหน่อย
อ่ะได้ได้ได้
อันนี้อันนี้ชิมหรือกินครับ
อันนี้หิวใช่ไหมฮะ
เขารู้ได้ไงอ่ะ อันนี้คือ
สปาเกตตี้ซอสไข่กุ้งครับ
แต่มันคนละแบบกับตากล้องคือแบบ ถ้าสมมติอันเนี้ย มันจะเป็นอารมณ์แบบหมูผัด มันจะนุ่มๆ แต่อันนี้จะเป็นปลาแล้วคือมันเด่นที่น้ำซอส อันนี้นะคะ น้ำซอสดีมาก แต่อันเนี้ย นัว นัวทั้งจานเลิศอ่ะโอ้แล้วมีอย่างอื่นกินอีกป้าจริงๆถ้าต้องสามจานนี้แล้วอ่ะ
ก็จะเหลืออีกสี่จานครับ ก็ขอฝากแฟนเพจของร้านด้วยนะครับใน Facebook ชื่อว่า Coco Fuku Cafe ครับ
อืมร้านร้านอยู่ตรงไหนร้านอยู่ตรงไหน
สถานที่ตั้งก็อยู่ที่ตลาดธนาถนนพญาสัจจาจังหวัดชลบุรีนะครับ
ดูมือด้วยดูมือเมื่อกี้มือออกอาการเลยนะ
ร้านเราเปิดเวลา8โมงถึง2ทุ่มครับ
แล้วคนสุดท้ายขายเท่าไหร่คะ
แล้วแต่จะให้เลยครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ร้านเรามีจุดเด่นยังไงบ้าง
ผู้ชายครับผู้ชาย
เอ้ยผู้ชายดี แล้วดูเจ้าชู้ว่าคนเนี้ยเห็นไหมจริง ๆ เห็นไหมนะ อยากเจอน้องๆแบบนี้นะคะ ก็มาได้เลย จะมากลางวันนะคะ ก็ Coco fuku หรือว่ากลางคืนตื่นสายเราไปกลางคืนได้เลย H2M
ใช่
เจอแน่ ยั่วๆสี่อันมัดรวม
สี่คนสี่คน
อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ Facebook Fanpage ค่ะ แล้วก็ Youtube ของกระเทยรีวิวนะคะ คลิกไปได้เลยค่ะ เราอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้ฝากไว้ด้วยค่ะว่าใครไม่รีวิว
กระเทยรีวิวครับ
To life again. When I thought I didn't care, I just saw her standing there. Made my feelings come to life again. She's my Mrs. Right.
ขี้เกียจทำงานเหรอ
เออไม่ขี้เกียจครับ อยาก
ไม่ถ่ายอยู่ไม่ต้องไอ้นี่
อยากอยากทำมาก อยากทำมาก
ตอนนี้มีใครโสดบ้าง จริงอ่ะเนี่ยเดี๋ยวก่อนสี่คนนี้คณะเดียวกันหมดเลย
ครับ
ห้องเดียวกันนะ
คนละสาขาหมดเลยครับ
เข้าใจคบเพื่อนเนาะขายยังไงคะอ่ะถามก่อนชื่ออะไรชื่ออะไรอ๋อปากอยู่นี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อติมครับไอติมครับ
เอ้ยไอติมเฮ้ย
ครับ อุ้ยอุ้ย
เกลียดเกลียดคนชม
Break it down. Vem pra cá. Oh yeah, louca. Vem pra cá.